ทีมไทยแพ้เซอร์เบียยับ 3-0 เซตโดนตัดไปกี่คะแนน อันดับโลกเปลี่ยนหรือไม่ วันที่ 17 พฤษภาคม 2567 ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย อันดับ 13 ของโลก ลงสนามนัดที่ 2 พบกับเซอร์เบีย ทีมอันดับ 4 ของโลก นัดแรกไทย แพ้สหรัฐอเมริกา 1-3 เซต ส่วนเซอร์เบีย นัดแรกแพ้โดมินิกัน 1-3 เซตเช่นกัน นัดที่ 2 ต่างก็ต้องการชนะ เริ่มการแข่งขันสาวไทยเล่นไม่ออกโดนบล็อก โดนเสิร์ฟใส่ ต่างกับสาวไทยที่เสิร์ฟเสียมากกว่าบล็อกไม่ได้ เลยแพ้เละเทะ 25-13 มาเซตที่ 2 สาวไทยเล่นได้ดีขึ้น จนทุกท่านคิดว่าจะชนะเซตนี้เหมือนตอนเล่นกับทีมอเมริกา แต่แล้วเมื่อโค้ชเปลี่ยนตัว เกมก็หยุดชะงัก ไทยฮึดสู้ได้อย่างสูสี มีหลายจังหวะที่ไทยจะปิดเกมได้ แต่ก็พลาดพอช่วงท้ายเซอร์เบียดันเล่นได้ดีมาก ดิวกันไปมาจนไทยพลาด 2 ลูกติด เลยแพ้ไปอีกเซต ด้วยคะแนน 29-27 มาเซตที่ 3 ไทยเล่นดอนอบลงไป ทุกคนพยายามเล่น แต่ก็เล่นไม่ได้ดีขึ้นเลยจบเกมแพ้ไป 25-19 สรุปไทยแพ้ไป 3-0 เซต โดนหักไป 3.93 คะแนน เหลือ 219.28 คะแนน แต่ยังอยู่อันดับ 13 ที่เดิม เพราะยังมีคะแนนนำที่ 14 อยู่อีก 17.71 คะแนน สรุปเกมนี้ ไทยเล่นไม่ออก โดนบล็อกไป 16 แต้ม ขณะที่ไทยไม่ได้เลยสักแต้ม ตัวเด่นเธอคือ ธนชา บุ๋มบิ๋มทำไป 11 แต้ม วิภาวี 10 แต้ม นัดต่อไปเจอกับแคนาดายังพอมีลุ้นชนะครับเพื่อนๆ เราเชียร์กันต่อครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ให้กำลังใจนักกีฬาด้วยครับ ทีมไทยสู้ๆ